วัสดีค่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราวันนี้จะมาแนะนำสถานที่และที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
นกมา
ที่นี่คือที่สัตหีบค่ะ
และสัญลักษณ์นั่นก็คือม้าน้ำนั่นเอง
นะท่านผู้ชมลองหันไปดูข้างหลังสิคะ
วิ่งไปเลยวิ่งไป อ่าพูดต่อ
<laughs> หมูตุ๋น ที่
พูดต่อ
ที่หนังยางขาดที่หนังยางที่วันนี้ไม่ได้มัดผมนะคะ เพราะว่าหนังยางขาดค่ะ
เลยตอมมานี่
หนังยางขาดจากนั้นก็เลยรำคาญผมค่ะรำคาญผมแล้วมันก็ต้องแบบยังไงอะคือมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยเอามือค่อยๆไว้อย่างเงี้ยตลอดเลย <coughs> แล้วดูทะเลสิสวยไหมจริง มีเด็กเล่นน้ำอยู่ด้วย เด็กเล่นน้ำสองคน เขาเป็นคนต่างจังหวัด เขาเพิ่งเคยเห็นทะเล เคยเห็นทะเลเพิ่งครั้งแรก อาจจะเป็นชาวเขา และไอหมูตุ๋นนี่ก็ไม่เกี่ยว ท่านผู้ชม ท่านจะเห็นรูปปั้นใหม่นะคะ เป็นม้าน้ำจะพ่นใส่ในหอย ใส่ในหอยเสร็จก็บางทีก็มีเด็กและกับผู้ใหญ่หลายๆคนหรือไม่ก็วัยรุ่นจะเอาหินไปใส่ค่ะ
จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่เปิดไฟเลย
แล้ว แล้วตอนนี้อะตอมจอมป่วนก็กำลังโยนหิน <laughs> อะตอมจอมป่วนกำลังโยนหิน <laughs> และตอนนี้ก็หลบ
อ่ะไป พอยัง
แค่นี้ค่ะ